อ่าแม่ชื่อว่าแม่เข็มพร สุขเดชเนาะค่ะเนาะ อ่าอยู่บ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เรียนลำมา ตั้งแต่ออกป สี่ ไปเรียนลำนำแม่ป้า ทองสุขค่ะ ลำพุทธสงฆ์ ต่อมากะ เลยมาฝืนลำ เอ่อเป็นจังหวะอุบลกลางนำแม่บุญสวง แล้วก็ดำเนินการมาเท่าซุมื้อนี้ละลูก ก็มีเท่านั้นเนาะ อย่าไม่ไกลที่ละ แล้วเราว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆังรัตนังยังแก้วสามประการ อันตรายอย่าได้มีมาพานม่านในม่านอย่าได้มีมาถอยจนคือคุณแก้วทั้งสามคือพุทธังธรรมังและสังฆังคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมากุกมาบังจงมากังจงมาลำจงมากังจงมาลำหมอลำ ไว้ โอละนอ
ละแม่นว่า น้อได้กสาธุเด้อผู้ขาหายอมือไหวคุณคู่ถูกเราสาธุสาผู้ขาหายอมือไหวคุณคู่ถูกเราคุณนั่นละคุณพระพุทธเจ้าจงมาคำเรียพงำคุณพระสงฆ์จังว่าน้อทำพร้อมท่อละนี้พุทธนะหากเด้อพอหากเด้อแม่หากจะพิษภาคสั่งจงมาคำสวยสู้คุณครูทานอาจารย์ผู้สอนสั่งคุณครูทานอาจารย์ผู้สอนสั่งเมื่อนี้หวังโตเย็นให้ใจให้เกิดเรื่องเขาออกปากเว่าให้มีผู้จริงคำบอกปากเว่าให้มีผู้จริงคำเขาสิทำหรือทักกายามีมือพังอีกอย่างหนึ่งหวังสิตัดหัวสู่ให้ตามครูสอนสั่งไทยนั่นละค่ายได้ยกขึ้นตั้งจะวังหาบานี้เกิดชาตินี้ชีวิตตัวความฝันเกิดชาตินี้ชีวิตก็ความฝันความสำคัญเงินหาอีนังขอสู่กูเอ้ยกูกูเอ้ยกูคาอย่านี้ไกลทางทั้งวิสาอาคมแม่มันลูกเป็นลาวเป็นลาวมาลงเป็นลาวมาจับพี่จองเนาหัวใส่แกงวีนามบัดนี้ที่อมอ่านคุณครูนามบัดนี้ที่อมอ่านคุณครู สาธุเด้อผู้หลงให้ดังเก้าผู้เขาให้ดังหัวกำไปกว่าให้ถือตาหัวดาบกากำไฟหน้าให้ถือเมฆกาลากำไฟตาให้ถือตุ๋ยขุนแก้วผู้ขาล่ำเร็วขึ้นสู่หอรังตาพี่กุหาทรายที่มือฟอนแอนทั้งหัวใจที่เป็นมือฟอนแอนฟังเสแผ่นเป่าจันทร์ขันหมายวันลองพวกอยู่ทรงเห็นบ่อพวกมา พวกจูทรงเห็นบ่อพวกมาเทวดาหักคักเทรีมาแล้วมาเป็นแถวเบิงเพิ่นมาเป็นจุ่มมาเป็นแถวเบิงเพิ่นมาเป็นจุ่มเบิงเพิ่นมานำกันหน่อจุ่มซุ่มใหญ่เด้อผู้เด้อเด้อผู้เด้อมาทั้งเทพทรไทยมาลองเล่น
ถ้าแม่นว่าหาเด้อนายคันเด็กมาแล้วสิลำวงคงอวยเด็กมาแล้วลำวงคงอวยก็เชิญคนสวยมาสลับสากคงมาลำเกี่ยวเหนียวเพลงฟังเสียงดนตรีบรรเลงฟังเสียงดนตรีบรรเลงฟังเสียงคืนเคียงนี้เป็นเพลงฟ้อนลำลำลายคู่ชายกับหญิงมาลำสวิงนี่ละเป็นคู่กัน เชิญเถิดงามเลิศไพพันมาเคียงคู่ฉันนี่อยากจะตี โลกโลกเพื่อโลกขึ้นมาเถิดพี่ โลกโลกเพื่อโลกขึ้นมาเถิดพี่ฉันขอไม่ตีปลูกใส่สัมพันธ์เพราะรักปักใจไม่มั่นให้ฉันขอสัมพันธ์นี่ละเป็นคู่เธอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอมาลมเด้อเด้อไอส่งในสวยส่งมาลำวงคู่น้องมาลองฟอนใส่กันหอดบอนบั่นสิพาพี่คนสวยหอดบอนบั่นสิพาพี่คนสวยหน่วยนายเดินเพิดเพลินลำลองทำน้องกูแม่มบูเซไซ ลำฮาวายนี่ตัวข้ายิกเศร้า ยิกเศร้าเคียงคู่ผู้นางคือจางสร้างวาดยางน้ำเดินคือหงเหินเสินลงหนองน้ำงามไหมขาแซมบาอยากใส่สั้นสมัยต่อเนื่องเสียงหล่องใส่กอง
โอเคครับ
มาโลด
โอเคครับ
มาโลด
คราวนี้เกี่ยวผู้ไทยสงฆ์ครับเอาสั้นๆได้ไหม <laughs> หัวมันก็ได้ครับ
อันอันอันนี้อุบลกลางนึกกันเด้อบันนี้อันพุทธสงฆ์
ครับ เอกลักษณ์ของเกี่ยวผู้ไทยสงฆ์ครับ
ฟังผู้เด้อไทยไทยเดี่ยวเกี่ยวไม่ฟังเด้อไทยไทยเดี่ยวเกี่ยวไม่พ่อป้าไทยแล้วอายบ่หมายรวมหอมไผ่เกี่ยวไก่ไก่เกี่ยวไก่ไก่เนื้อละไม้ละไม้ผิวสักกะซิวมาเห็นสักกะเส้นลงหมอยปินเด้อพี่ปินสวีสวอยหลงผู้หลงเลงหลงเลงหลงเลงเป็นสะเพ่งสะเพอละมือบาทาเสียงหวยตัวตวมตัวยตวมตัวอย่ากวยอูนอนปีเสมาหาผู้แข็งแค่เกหัวขันบัวบานบางกลางบึงใบโบกลมมาพัดโยกเปียวขันอย่างการจริงใบงามนี่นองามนี่นองามพระเทพตอนไทย ตอนไทยอินแต่งลงมาอานิจาคนงามมาลามตาสวยกูพระจันทร์โทถึงฝ่าถึงฝ่าพ่อปันดวงดาราพ่อปันหนาอายอุ่น ไออุ่นวาสนาสมบูรณ์พ่อยิ้มหน่อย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 เอ้ยไก่ไก่กะเราถอยยิ้มนิดเถิดนะพ่อหนูน้อยยิ้มหน่อยละเวลาจะลำบุญตาละมหาเสน่ห์
บุญตาละมหาเสน่ห์บุญตาพ่อมหาเสน่ห์เอาดอกสะเลเตออกทะเลลอยลม
บุญตา
ลอยลมไปลอยลมลอยลมลอยลมไปลอยลมลอยลมอาสมใจยิ้มฟันสีขาวทีสมใจยิ้มฟันสีขาวทีบ้าผู้ดีโอดเตผู้แล้วบ่อยากไหนหอมแทละใจ หมดแทละผมจะโยมเขาบอนนอนหอมดอกเจ้าเพื่อเกตมาลีวัน ดอกเจ้าเพื่อเกตมาลีวัน ตัวชาจิตที่ฉันลำเพืองใบหน้าของคุณนี่ก็ตึง ใบหน้าของคุณนี่ก็สวยเอาผมเป็นหัวเพื่อเกตเขานันลี นันลีนชูช่อเป็นดอกจะปี ชูช่อเป็นดอกจะปีเขาจุบสักทีก็หอมสักทีจะได้ไหมพ่อคุณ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  เอานั่นเด้อนั่นเด้อกันพ่อข้างเดียวข้างแล้วข้างแล้วสหจอนน้องพรแอนพรแอนสัวสะแนนไว้น้องไว้นักอะไรซอยอ้อยเสียงเป้าให้เกียงให้เกียงบทบาทลีลานลีลานลีลาเป็นอย่างว่าลำเพนลำเพนใส่กันดียิงทั้งมองเทิงเสียงเทิงเสียงเลงดูบัดยางบัดยางสาวนางลำผู้กลางพี่หมอแคนคือสายคือสักตัวนายอยู่หัวจะหาทางสองยาให้มัวให้มัวบทบาทลีลามลีลามลีลาเพื่อจากว่าลำเพนลำเพนใส่กันไปพร้อมเทิงเปียวงล้อมวงล้อมร่วมกันออกสนานออกสนานสายสะบันโศกสหเสียทีสามัคคีให้จะมีลื่นลมแฟละทุก อาถูกความดูเกินมวนเกินมวนผู้ฟ้อนวนออกแปลงออกแปลงแปลงลื่นปืนช่วงวงในกวงเอกว่ามันวันดาวเหลือผู้เมาเทียเมียเผอวันเดอร์ข้าวนี้ผลละสี หรือแล้วก็เพื่อเด้อมาเสียงเสียงเจ้าเสียกับเสียงฟ้าเสียงฝน เสียงจะเสียกับเสียงฟ้าเสียงฝน เสียงแล้วก็หันหลังหันหน้า เซิงผู้ขาเซิงแห่ลำก่อนเซิงผู้ขาเซิงแห่หมอลำเซิงผู้ขากะเซิงแห่หมอลำเลี้ยวเบื้องหำเบื้องหำเบื้องหำแล้วก็สวยจุนตีโยนไอ้โยนโยนใส่เสียงแคนโยนไอ้โยนโยนใส่เสียงแคนตัวสะแน่เสียงแคนแคนไป นางจึงก้าวอยู่กลางอากาศมองดูพฤกษชาติสะอาดมักมวนนอนแน่ลำเดินช่างหอมหวนยวนใจนอนในดอกถ้าเข้าดูดอกขาวกลางพงกระดันงากลางทุ่งห้วยละห้องกลางไผ่นอนในดอกพยอมมันช่างหอมประหลาดเกตแก้วบินยมาศสะอาดสดใสคิดถึงสีทองจึงบินลงต่ำมองตามแต่ป่าอกของมโนลาแทบจะพังทลายสีทนจ๋ากลับมาหรือยังบ่มาถึงยังหวังต้องมองอุราร้องหาน้องอยู่สมตูเอินถิ่นโทเอ่ยฟ้าดินไม่ให้อภัยขอวอนที่ว่าจงมาปลุกปักให้สองเรารักพบกันครั้งใหม่พระเจ้าช่วยมีสีทนยอดชู มาเป็นคู่อยู่กันจนตาย เอานั่นเด้อนั่นเด้อฟังเบื้องใสใจเจ้าใจเจ้าสีทนหูขาวหูขาวสีน้ำเบานาดน้อยนาดน้อยนางลาแน่บ่โนตำลาที่ท่านพบพอพบพอกันบ่หรือใดเหลือที่ไปคนทั้งห่างกันคนกำบ่บ่กำเว้นแล้วเว้นแล้วที่น้ำเห็นกันบ่กันบ่ลอจะฟังเถิดหน้าลุงป้าก็จะหนีจะหนีลุงป้าก็จะหนีสีหน้านวลแค้นส่วนไว้ก่อนเท่านั้นนะ เดินคอนเจนตองก่อนเนาะค่ะเนาะ เดินก่อน โอเฮนอฟ้าห้องแห้งทางขอนเจน ขั้นฟ้าห้องแลนพุนแลนพี่สาวนั่งลำคิดหอดสู้ โอ้ยยามสิเข้า แม่นบ่นอน เอ้ย ยามสิเขา แม่นบ่น้องเอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ เออสั้นละพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เมื่อกระบวนสมควรแล้วสิเมื่อกระบวนสมควรแล้วสิลาปังจะว่างปวงเสาเข็มพรลาจากเจ้าคนเขาอีแม่เฮือนพระจันโทคาดเคลื่อนลับเหลี่ยมลงบังดาวคุณสอนเงยงา ไก่บักแดงมันขันทาสุริยากำลังพ้นแค่ไข่ไก่สว่างดาวห่างดาวไก่น้อย สิคอยป้องเจ้าแม่เมื่อนั่นดาวเสียกำลังเต้นไพ่สารสั่งใหญ่ดาวพระสุขพระใสดาวมูสั่งไว้หนาศิลาห่างดาวกวงปางหนาวในในน้ำหมอกข้างผู้เฒ่าตื่นลุกเสียงไฟเสียงคอคุ้ยดังปกเป็กบักดอนเลมันสีมัวหัวอีแดงอำบอกขอกินนมห้องหาเมีย ไก่บะโกผู้แก่ตุนตุยเครือกีดินเบ็กกับห้องตบปีกจะกินห้ำสือเลยโยท่อแสงสว่างมาจวนแจ้งแสงทองพ้นบัวลาผ้าฟ้ากาจางเสริมสางพ้นขอบฟ้าอีกาแห้งส่วนโซนพวกพ่อตู้แม่ส้นปูญาลุงตาทั้งศรัทธาผู้แต่งบุญคุณคำละหลานมาลำงานให้สลองไปจนฮอดหง สมคะเนแต่ทอนี้เสาหน้าจังคอยฟังหมอลำดังสาวน้อยหมอลำเข็มพรสิเอิญสั่ง ขอลาเด้อพวกพี่น้อง ขอลาเด้อพวกพี่น้องขันสองข้าง ผู้ดังฟังเอ้ยวันเสาร์หน้า จังพบกัน อยู่ดีมีแห้งสู่คู่สู่คนเด้อ
อยากฝากอิหยังกับคนรุ่นหลังนะครับ หมอลำกลอนนี่เสียหายปะครับ
กะฝากคนรุ่นหลังพวกนักศึกษาสุขุสุคน รุ่นใหม่ขึ้นมาให้อนุรักษ์หมอลำก่อน ประเพณีสืบสานมาตั้งแต่คุณพ่อเคนดาเหลาศิลปินแห่งชาติสืบสานไว้กับแม่บุญเพ่งไพพิชัยสืบสานไว้ บ่อยากให้ตรงนั้นมันสูญหายไปอยากให้ อนุรักษ์ของเพิ่นไว้คือเก่า อย่าให้มันสูญหายไป เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่ก็ประจำอยู่แม่เข็มพรนี่ก็ประจำอยู่นำพ่อเคนดาเหลาตลอด ก็มีงานก็รับกับเพิ่นตลอด แม่ก็ออกความคิดเห็นว่าอยากให้ลูกหลานสุขุสุคนนักศึกษาสุขุสุคนเอาไป อ่าปรับปรุงไว้อย่าให้มันสูญหายไป อนุรักษ์ของเก่าเฮาไว้คือเพิ่นว่าฮีตสิบสองคองสิบสี่เพิ่นนั่นน่ะเพิ่นว่าแต่เก่าแต่ก่อนบ่ให้ถิ่มฮีตเก่าคองหลังเพิ่นว่า อ่าพวกลูกก็คงสิเข้าใจเนาะแม่ขอฝากไว้แค่นั้น อ่าเก็บไว้ให้มันดีของเก่าของเฮาน่ะ
โอเค
อย่าพากันเฮ็ดถิ่มเฮ็ดทุ่มไป อ้าวก็มีแค่นั้นล่ะลูก
ครับผม